สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ No One Survived กันใน part ที่สิบกันแล้วนะครับ ก็ซึ่ง part นี้เรารู้สึกว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะ มันเริ่มติดลบแล้ว <laughs> ผมคงต้องเปลี่ยนชุดแล้วแหละนะเอ้ยพอดีครับอยากใส่กางเกงขาสั้น ว่าแต่ชุดอยู่ไหนฮะ ชุดอยู่ไหน ไอ้นี่เพิ่งไปฟาร์มของมาก็เลยไม่ได้เก็บของเฮ้ยเสื้อแขนยาวโอเคเอาใส่ไม่ได้ด้วย นี่กางเกงขายาว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เราต้องเก็บของ อ่ะแล้วก็นะครับเดี๋ยวใน part นี้ผมว่าจะมาทำไอ้ โต๊ะไอ้เนี่ยไอ้ โต๊ะ พยาบาลนะเออคิดตั้งนาน <laughs> เออ อะไรเก็บด้วยไอ้ผ้าอุ้ยสมุดเยอะจัดนะสมุด skill ผมเพิ่งไปแลกมา <laughs> part ที่แล้วเลย อาหารไว้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน คืออาหารรู้สึกว่ามันจะมีขีดระดับของอาหารด้วยนะถ้าแบบมันเริ่มเข้าขีดเหลืองรู้สึกว่าอาหารมันจะเสีย แล้วมันกินแล้วมันจะติดไอ้เนี่ย ปรสิตนะเออแล้วคือบอกเลยว่าผม เพิ่งจะเป็นก็เลยต้องหายารักษาแล้ว ต้องมีไอ้ตัวพยาบาลมันต้องมีเลเวล อ่าเลเวลอะไรเลเวลพยาบาลนะฮะคือเลเวลหนึ่ง กับไอ้ตัวนี้ตัวก่อสร้างนะครับก็คือตัวแปลง คือผมมีอยู่นะ นี่ในตัว อันนี้เล็กตัวนี้โอเคตัวนี้ละอ่านไปเลยครับ อ่านไม่ได้เหรอ อันนี้นะเดี๋ยวอ่านพยาบาลดิ เฮ้ยทำไมอ่านไม่ได้อะ หรือมันต้องมี skill อ่านอีกเหรอ ผมรู้แล้วทำไมหนังสือมันทำไมมันอ่านไม่ได้มันเป็นระดับด้วย อันนี้เป็นระดับสองถ้ามุดเราเวลสองก็เราค่อยอ่านเวลสองก็คือมันต้องเวลสองขึ้นไปถึงจะอ่านได้ แต่ตอนนี้ผมไอ้นี่ยังไม่ถึงอ่ะ แล้วมันมีโอ้โหแล้วไม่มีระดับที่เป็นเลเวลหนึ่งด้วย คือต้องรอให้ของมันรีโอ้สรุปว่าผมว่าไอ้โต๊ะ ไม่ได้ทำแน่นอนนะครับใน part นี้ มันไม่มีอ่ะ สมุดพยาบาลมันก็เป็นแค่ นู่นนะเวลสามถึงจะอ่านได้ อันนี้อันนี้เราอ่านแล้วไม่ได้นะอันนี้เวลหนึ่งคืออ่านได้นี่ไอ้ตัวไฟ อ๋อก็คือตอนนี้ผมอ่านสมุดค้าไม่ได้นะเพราะมันเป็นเลเวลผมยังไม่ถึงอ่ะ คือมันเป็นสมุดตามระดับเวลอ่ะเนี่ย อันนี้ก็อ่านไม่ได้เอาอ่านได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้นี่มัน เวลไหนวะงงกับ skill อีกแหละ <laughs> เอ้ยตัวนี้ยังไม่ถึงเวลหนึ่งทำไมมันอ่านได้อ่ะ หรือมันต้องอ่านในกล่อง ไม่เกี่ยวกันอ่ะเมื่อกี้ ยังงงเลย โอเคช่างแล้วกันครับก็คือตอนนี้ผมยังอ่านไม่ได้ก็คือเดี๋ยวค่อยไปหาทำแล้วกันไอ้ เอาทำไมไม่หายอ่ะ เฮ้ยอ่านแล้วไม่หาย โคตรดีอ่ะ เออ อันนี้สมุดเออนี่สมุดฟาร์มนี่ว่ะ อันนี้มันเป็นบอกไฟล์เลเวลห้านะครับ นี่โฟร์เลเวลสี่ อันนี้ลองอ่านดูอ่านได้ปะอ่านไม่ได้ฮะ อันนี้สามอ่านไม่ได้นี่เลเวลสี่ก็อ่านไม่ได้โอเค ฟาร์มอ่านไม่ได้สักอัน ดูอุตส่าห์ฝากมาสดิบสดี เฮ้อทรมานจิตใจนะครับ โอ้โหเพียบเลยฮะตึก แต่ ผมสนใจ ตึกเล็กๆอะไม่เอาตึกใหญ่ รถเดี๋ยวขอไปค้นก่อนเลยแล้วกันเพราะรถมันเป็นพวกเอ่อของใช้รถนะครับก็คือ เป็นพวกเครื่องยนต์นะครับเป็นขาพาร์ทตรงนี้นั่น อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันสถานีตำรวจ โอเคเราจะมาเยือนที่นี่กันไป let's go สวัสดีครับเฮ้ยผมว่าต้องมีปืนจริงๆอยู่อะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเออมีดมาก่อนเลย สวัสดีครับ ใครอยู่ไหมเอ่ย แต่สถานีตำรวจที่แบบรู้สึกว่าจะไม่มีซอมบี้มาป้วนเปี้ยนครับ เฮ้ยใครมากินโดนัทแล้วเออ กินได้หมดปะเนี่ย นี่จะเป็นแผนปล้นนะครับเออใครจะปล้นใครไม่รู้อะ เดี๋ยวที่ดูเออผมขอของก่อน <laughs> เราจะมาหาของโดยเฉพาะเอ้ยกระสุนเออ มันต้องมีฮะกระสุนนี่ที่ฟาร์มกระสุนโดยเฉพาะ ก็คือสถานีตำรวจ อ้าวมีของแต่งด้วยครับอันนี้อ่า นี่เป็นที่เก็บเสียงนะครับ สมมติของของอะไรอะ แต่งจากกันได้ปะโอเคเดี๋ยวจะเพิ่งแต่งแล้วกันครับเก็บไว้ก่อน คือผมคงไม่ยิงซอมบี้ตอนนี้หรอก เพราะเดี๋ยวมันจะมันเปลี่ยนเอ้ย เก็บไปก่อน กระสุนอุ้ยกระกระสุนของไอ้ สี่จุดสี่ นี่เยอะ ห้า ห้าจุดหก น่าเป็นปืนพวก เอส เอ็ม จี นะครับเดี๋ยวต้องหาแหละต้องมีนะต้องมีผมว่า ตอนนี้กี่โอ้โหบ่ายสามแล้วยิ เฮ้ยน่าจะมืดก่อนมั้งเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถามไหมอ้าวของแต่งครับเลสดอทสโคเฮ้ย ของแต่งเฮ้ยแต่เอาแมกกาซีนแต่งอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันใส่ของ มันแต่งนี่ชักกันได้ปะ แต่งได้ดีนะครับยัดมันจูๆเลย อันนี้ เลเซอร์ไรเฟิลเลเซอร์ เฮ้ยอันนี้โอ้ยที่ถ่ายรูป เด็กถ่ายหน่อย ผู้ต้องหา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายยังไงวะเนี่ย อ่าเออนี่มานี่นะครับ ครั้งแรกนะที่เราเข้ามาในสถานีตำรวจ ตรงพยาบาลค้าไม่ได้ก็มาปล้น <laughs> ปล้นที่นี่เลยกันนะครับกระสุนเออเดี๋ยวสักพักก็จะถึงแดงเดือดช็อตกันเยอะครับ ที่เปลี่ยนมาแดงเดือด <laughs> แต่แดงเดือดแต่ละครั้งนี่ผมอนาถสุดอะ โอเคเคลียร์ อ่าทีนี้ครอบแล้ว แต่ไม่อยากจะเจอซอมบี้เลยอ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นที่แจ้งความนะครับ ผมจะมาขอแจ้งความหน่อยข้อหาที่ปล่อยให้ผมอยู่ในโลกนี้คนเดียว <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย เออ ไปครับชั้นสอง เฮ้ย อันนี้เป็นห้องขังเลยนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เออ นึกว่าจะมีซอมบี้ในนี้ด้วย อ้าวรองเท้า เฮ้ยสีขาวด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยโคตรสวยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันจะได้เข้ากันอะรองเท้าใกล้จะพังแล้วด้วย โอ้โห เฮ้ย เอาเดี๋ยวเราเพิ่ม speed เยอะนะเมื่อกี้ อันนี้ speed ยี่สิบใช่ป่ะ เออเท่ากันนะครับ เฮ้ยแต่โคตรเข้ากับชุดเลยอะ <laughs> เฮ้ยผู้ต้องหาเขาแบบเอาไว้ให้เรานะฮะ โอเคหมดแล้ว ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้อะไร อันนี้เป็นล็อกเอ้ย ล็อกอะ มันต้องใช้ lockpick ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้บ้านหมดเลย โอ้คลังอาวุธฮะ ของแรงทั้งนั้นว่ะ ก็มี shotgun ด้วย เฮ้ยอย่างนี้มันต้องต้องแล้วมั้ง รู้สึกจะมีไอ้ตัว lockpick อยู่อะ ที่บ้านนะแต่ผมไม่ได้เอามา <laughs> อันนี้เป็นห้องสอบสวน สืบสวนสอบสวนนะครับ ใครไม่รู้แต่ที่รู้ไม่ใช่เราแล้วกัน เฮ้ยอยากอยากเปิดห้องนี้ว่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะครับจำไว้จำไว้ ว่าตรงนี้บล็อกอยู่เพราะว่าของแรงอยู่นี่แหละน่าเป็นปืนนะครับ เคลียร์ครับสายตำรวจ ไอ้ตึกข้างๆอ่ะ ถ้าอยากได้ของดีเราต้องเลือกสถานที่ฟาร์มนะแบบ เออสถานที่ที่มันมีชื่อพยาบาลเออโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเออไม่ใช่พยาบาลโรงพยาบาลหรือเป็นตึกแถวหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นบ้าน อะไรนั่น master อะไรอะ mobile เหรอ ร้านโทรศัพท์ ว้าว มีโทรศัพท์ให้ใช้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เคทูบ็อกนี่บ้านเยอะฮะไม่เอา นอกจากจะไปแลกกับ trader นี่ไอตัว unlock to โอเคเดี๋ยวลองไปปลดล็อกดูนะครับว่า มันใช่ไหมหรือต้องเอาไป craft อีกที ว่ามันน่าจะไป craft อีกทีไหมให้เป็น lockpick อะ มันเป็น unlock เฉยๆ มันไม่ได้บอกว่า lockpick แต่ต้องลองอะ นี่เอ้ยไอ้ฐานพอดีผมอยากได้พอดีเลย แบตเตอรี่ยาวไปแลกกับ trader อยู่อะแต่ตอนนี้เก็บไปเยอะๆไม่ได้ เออมันจะเต็ม ช่องอะเต็มนะฮะแต่เราแบกน้ำหนักได้ ไฟฉายเออไฟฉายไปด้วยเผื่อไฟฉายนี่พังใกล้จะพังละ สายไฟไฟฉาย อ้าวเปิดได้ฮะ คนหลังร้าน ร้านร้านปลาเหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ร้านอะไรวะเนี่ย ฟาเชโอร้าน ร้านเสื้อผ้า ดู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นรองเท้าอ่ะ กูหยิบได้ด้วย เฮ้ย โอ้เสื้อผ้าอย่างเยอะ เช็ดขี้เออไอ้ของที่มันตกอยู่ตรงนี้ที่เป็นพวกเสื้อผ้าเก็บได้หมดนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็น ของประดับฉากเฉยๆบอกได้โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มแล้วกัน สถานีตำรวจผมไปทางไหน <laughs> ลืมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ตัวนี้น่าน่าคุ้นน่ะ ชั้นไหนชั้นสองโอเคจำได้จำได้ <laughs> ชั้นสองแหละ รู้ว่ามันจะใช้ได้ปะ เฮ้ยเอานี่ไงได้ด้วย เอาแล้วแล้วคือไม่รู้วิธีล็อก อ่าเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิดมันจะใช้แบบ อันนี้ป่ะอ่า เฮ้ยผมว่าใช้กับคล้ายๆกับอ่าอะไรวะเอ่อ ผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่เกมหนึ่งนะครับมันจะให้ปลดล็อกแบบนี้ชื่อเกมอะไรวะอ่า ที่เปิดปั๊มอะอะไรวะ simulator ปั๊มปั๊ม simulator เออนะครับมันคล้ายแบบนั้นอะ เอาเอ้ยเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง เฮ้ยได้อ้าว โอเคหายไหมอ้าวหายหนึ่งอัน <laughs> เออก็คือว่างัดหนึ่งอันก็หายเลย โอ้โหคลังนะครับคลังแบบเฮ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยใช่ปะ ช็อตกันรัวๆว่าน่าจะมีชุดเกราะนะที่รู้ เฮ้ยปืนเทพครับ เอ เค แล้วก็ เอ็ม พี เจ็ด หยิบมาฮะปืนเทพ ไม่มีกระสุนจ้างงานแล้วเก็บมาอย่างเดียว โหนี่มีทั้งขวานแล้วก็มีดมีดบินนะ <laughs> ขวานเดี๋ยวว่าขวานขวานไม่เอาแล้วกัน เอาเต็มฮะ ของแร่ว่ะ เฮ้ยพวกอันนี้ sniper ของแต่ง sniper นะอันนี้เป็นไฟฉาย ไฟฉายติดปืนเหรออู้ โอเคหยิบมา อันนี้ขวานกับค้อนโอเคผมไม่เอาแล้วกัน ของแร่ว่ะคุ้มค่านะ ที่เราได้ไปเจอ unlock lockpick กันเองนะ เดี๋ยวมีอีกปะ อยากอยากได้อ่ะคือถ้าได้ปืนหรือของแรงอย่างนี้ผมแนะนำให้ นี่แหละเฮ้ยรองเท้าอีกแล้ว เก็บได้โอเค แนะนำให้ไปหาที่โรงพักเลยนะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ Story Store บี เอ็ม เอ็กซ์ เหรอ บี เอ็ม เอ็กซ์ เฮ้ยอันนี้มันของแต่งจักรยานไม่ใช่เหรอ เจสเฮ้ยเดี๋ยวมีจักรยานให้เราขี่ปะ อย่างนี้ต้องดูอะเดี๋ยวขั้นแรก ผมเกลียดซอมบี้ตัวนี้เลย มี โอ้ย ไม่อยากโดนมันตีบ่อยนะครับมันไม่ดี สวัสดีฮะผมจะมาขอซื้อจักรยานไว้ขี่หน่อย เอาไปขี่ได้ปะเออมันน่าจะไปขี่ได้นะมี toolbox เฮ้ย unlock เหรอ unlock มาอันนี้ กระสุน นี่ silver นี่พวกแรกละ แร่อะไรทำไมมาอยู่ในร้านไอ้นี่วะเนี่ย อ่าผมอยากสั่งประกอบจักรยานไม่ขี่แล้วครับมีใครประกอบผมได้ปะ เลือกไปเป็นคันเลยก็ได้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหจักรยานมี จักรยานไปตั้งเยอะขี่ไม่ได้สักคัน กระสุน ขอสักคันเถอะขี้เกียจเดิน <laughs> มันลูกของมันก็ว่างอยู่บนพื้นด้วย iron block copper โอเค toolbox ไม่เอาแล้วกันอันนี้อะไร silver โอเคไป เออมันต้องมองพื้นว่ะ ที่ฟาร์มตรงนี้ เอาเก็บไม่ได้ โอเคมีดมาใส่ โอ้โหพกมีดโคตรเยอะอะ <laughs> เต็มตัวเลยฮะ เอากระสุนกระสุนเก็บไม่ได้ เกือบพลาดแล้วไหมล่ะ เอ้ยกระสุน shotgun ว่ะ ทำไมมีแต่ของแรงทั้งนั้น มีอีกชั้นปะ หมดละ <laughs> นี่เป็นผ้า กับ iron iron block อีกแล้ว copper อู้ ร้านจักรยานแรงเหมือนกันนะครับ ว่าเมืองนี้ของดีเยอะแน่นอน แต่ตอนนี้คือผมของเต็มแล้วต้องไปเก็บแล้ว <laughs> ฟาร์มเยอะไม่ดีนะฮะ คือตอนนี้คือผมเก็บของเป็นระเบียบมากนะก็คือ เออตรงนี้ว่างอยู่ก็คืออันไหนมีช่องว่างก็ยัดอย่างเดียวยังไม่ได้จัดของ คือปล่อยไปงั้นก่อนเดี๋ยวค่อยจัดที่หลังนะครับ ก็พวก bandage นี้ผมต้องพกเพราะรู้สึกว่าจะโดนซอมบี้ต่อย เกือบทุกๆทีเลย ผมว่านะ ไอ้ตรงนี้ผมต้องได้ใช้อยู่แล้วแหละ <laughs> คือจะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้แหละเป็นที่อยู่นะครับก็คือแบบถ้าแดงเดือดปุ๊บก็มาอยู่นี้เลยคือแบบไม่ต้องออกไปหาของอีกนะเพราะเออเดี๋ยวจะเป็นเหมือน part ก่อนๆนู่นอีก นี่กองไฟคือผมไว้เยอะแล้วแหละแต่คงต้องขยายมันออกไปอีกนะแต่ขออยู่ไปพลางๆก่อนแล้วกัน ทำกองไว้ก่อน กล่องรู้สึกว่ามันจะย้ายไม่ได้ด้วย <laughs> โคตรเฟี้ยวไอ้ตรงนี้แหละนะ ย้ายไม่ได้ก็แบบ ทุบทิ้งแล้วก็ทำใหม่ <laughs> เออโคตรเกลียดเลย โอเคเอาแค่พอไว้ใส่ของก็แล้วกัน ไม่เอาเยอะหรอกนะ ใช้ไอ้ไม้เฮ้ยไม้นี้ทำได้อีกไหมเนี่ย โอ้โหพายุไปนี่ฝนมาเลยอะ <laughs> พายุทะเลทรายเหมือนเออเหมือนพายุเออพายุฤดูร้อนละเองนะครับ โอเคกล่องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพอไม้มาพอไหมเนี่ย น่าจะพอนะ ว่าแล้วอูคาดอีกแล้ว โอ้ เอส วี ดี แบกไม่ได้ ถือก็ถือไม่ได้เดี๋ยวงั้นเอา มาจะเต้เก็บแบก เอส วี ดี ไปเลยนี่ครับ โอเคที่ผมแบกกระสุนนี้คือผมจะเอามาไว้ในคลังเรานะครับนี่ตรงนี้จะเป็นแบบอืมเป็นแบบป้อมตีซอมบี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวเรื่องขยายบ้านเดี๋ยวค่อยบ้านทีหลัง เออนะฮะ เดี๋ยวนี้จะแยกเป็นโซนเป็นโซนไปก่อนนะครับ พวกปืนด้วยนะคือจะไม่รวมกันรวมกันแล้วแบบมัน คือจะหาของมันหายากไงครับ ตอนนี้จะมีกระสุน กองเก็บกระสุน ไอ้นี่ผมอยากเอาทิ้งอ่ะ <laughs> มันขวางอะเออ นี่เก็บกระสุนเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องแยกว่ากระสุนอันไหนคือเป็นคลังเก็บกระสุนเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็นกล่อง คือผมต้องเริ่มแยกแล้วแหละ <laughs> เป็นงานที่แบบหาของแต่ทีนี้วุ่นวายเลย โอเคเดี๋ยวมีดมาใช้ครับ หานี่โอเคกระสุนเออเดี๋ยวมันยังพอรับแรงเดือดครั้งต่อไปอยู่แล้วกัน มีกระสุน เก้ามมอะไรเยอะไหม เก้ามมมีกี่ชุด เยอะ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  คือผมจะเอาไปใส่ไอ้ตัว เอ็ม พี เหรอ นี่ครับ เอ็ม พี เจ็ด โอ้โคตรแรงอะ damage สี่สิบ เอ เค นี่ใช้กระสุนแดงนะครับกล่องแดงหูกล่องแดงมีโคตรไม่เยอะเลยแต่กระสุนในปืนแม็กนัมนี่โคตรเยอะ shotgun แล้วก็ห้าห้าหกนี่คือผมไม่รู้ว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี มั้งนะครับ เอส เอ็ม จี มันใส่อะไรอะเฮ้ยหรือเออผมว่า น่าจะเป็น กระสุนสไนไหมเออ น่าลุ้นนะไอ้ตรงนั้น อ้าวขาดแคลนน้ำ ผมก็เพิ่งตก <laughs> เดี๋ยวดูกล้องก่อนนะว่าของเหลือปะ อีกไม่กี่วันนับอีกหนึ่งวันอ่ะก็ถึงแดงเดือด มาชัตเต้มาก่อนเดี๋ยวมันลืม พานู่นนี่นั่น โอเคนี่เอาของแต่งอีกเดี๋ยวของแต่งเนี่ยผมไว้นี่ก็เลยแล้วกัน เคลียร์ เคลียร์ นี่พวกเสื้อผ้านี่ของแต่งมีเยอะอยู่ ของแต่งเพียบอะเออแต่ตอนนี้ คือตอนนี้ผมอยากได้ไอ้อุปกรณ์ซ่อมรถนะครับแต่รู้สึกว่า skill ผมยังไม่ถึงอะ แล้วมันอ่านสมุด skill ไม่ได้ด้วยมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ อุตส่าห์วิ่งข้ามเมืองมาตั้งไกลนะ trader คนนี้น่าจะมีของดีให้นะ เดี๋ยว อะไรยืนดูๆตรงนั้น ตุ๊กตา <laughs> trader ทำให้ตกใจแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้านะ ดูทรงแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องถามฮะรู้รู้รู้ อืมหน้าร้านเห็นดูโดโดฮะถ้าไม่ใช่ร้านเสื้อผ้าอยู่ร้านเอ้ยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวนะ ไอ้คนขายร้านนี้คุ้นๆเนี่ย เหมือนพี่ไม้เราไหม <laughs> เออไม้ใน The Infected อะนะครับคล้ายๆนะครับ เฮ้ยหรือว่าพี่แกเอ้ยผมว่าใช่ฮะนี่ ว่าใช่เลยว่ะคนเดียวกันแน่ เออ หรือต้องกลับไปดูไหมใน The Infected นะครับคล้ายกันเลยชุดเสื้อผ้าแล้วก็จะมี จำได้เขามีเชือกตรงนี้ด้วยนะครับตอนที่ไปพาเขากลับมา เฮ้ยเขาเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำงานให้เราที่ฟาร์มใน The Infected นะครับก็ ย้ายมาขายเสื้อผ้าใน No One Survived <laughs> โอเคเดี๋ยวก็คุยพอเลยแล้วกันเดี๋ยวปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวเขาจะแสบตานะครับ เฮ้ยเป็นชุดเกราะครับไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดาว่ะ เฮ้ยมีหมวกของแรครับ His damage เฮ้ย defense เฮ้ยมีหมวกนักรบด้วย โหของแรจัด มีชุดนักรบหมวกนักรบอันนี้หมวกในพับจีป่ะ <laughs> เออว่ะอยากได้มาหมวกเหล็ก อันนี้เสื้อเกราะอีกว้าว แต่ของแรงนั้นเดี๋ยวผมลองไอเอาไว้ใส่ดิ เฮ้ยนิดนึงอ่ะนิดนึง <laughs> ช็อตกันอ่ะ ช็อตกันน่าจะแลกได้เลยนะเอาฮะเรือแต่ โอเคว่าจำไว้ว่าตัวนี้เป็นร้านเสื้อผ้าแล้วกันอันนี้คือแบบ อยู่โคตรไกลอ่ะนะ โอ้ครึ่งของครึ่งแมปเวลาแบบเล็กๆกินเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเมืองนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันจะมีอะไรให้เราปะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มคือผมเดินผ่านมาดูเฉยๆแหละ เฮ้ยแต่หลังนี้ครับอาจจะมีของแร่ ขวานเฮ้ยขวานซีเมนต์ นี่แร่ถ่านของคลิปเก็บเฮ้ย stone ไม่เก็บ นี่ฮะอยากได้พวกแร่ต่างๆมาในนี้ได้เลยแต่แร่พวกนี้จะต้องไปเผาอีกหม้อฮะเอ้ย ขวาน ดินนี้ก็หายากนะ <laughs> ถ้าไปอยู่แบบ ผมว่าดินอ่ะมันหายากกว่าไอ้ก้อนหินซะอีกนะ ก้อนหินแบบ มันมีทุก มีทุกที่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงซอมบี้ฮะ แต่ไอ้ดินมันมันหายากนะมันจะมี มีทุกที่แหละแต่มันจะมีน้อยนะมีไม่เหมือนหิน <laughs> คือจะมีบางที่แล้วก็จะเป็นแบบ เหมือนแร่อยู่ กลุ่มก้อนเป็นเหมือนแร่แหละ อ้าวมาชัตตี้ของชอบอะ ขวาน pickaxe hammer ไม่เอาแล้วกันโอเค เฮ้ยของแร่อยู่ ในนี้อะ เฮ้ยมีลังอะส่วนพลังของพวกนี้จะเป็นพวกของแข็งมากกว่านั่นไงฮะ ซิเปิลพาร์ทเอามาโอเคฐานด้วย ในโกดังนี่ของดีอะ <laughs> ฟาร์มเล่นนี่แบบ เต็มตัวหม้อขี้ยตามโอเคซีเมนต์ แลกกันมาทันว่ะ โอเคครับที่นี่เราก็ปล่อยไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็มาหาเดินฟาร์มอีกทีคือผมอยากได้อุปกรณ์รถผมต้องไปแบบ หาในเมืองแล้วแหละนะครับก็ ที่นี่คือต้องปล่อยไว้ที่ก่อน <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขออยู่ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเก็บไว้เรามาฟังกันต่อใน part หน้าก็แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ